คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงคอลัมน์ที่คุณผู้ชมรอคอยนะครับนั่นก็คือคอลัมน์คนปลายซอยโดยนะครับนักเขียนนักคิดคอลัมนิสต์อาวุโสของทาง thaipost นะครับคุณเปลวสีเงินวันนี้คุณเปลวสีเงินนะครับใช้ชื่อบทความครับว่ามันจะอะไรกันนักกันหนานั่นสิคุณผู้ชมมันจะอะไรกันนักกันหนานะครับไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับวันนี้คุณเปลวสีเงินนะครับนะขึ้นต้นคอลัมน์ด้วยบอกว่าช่วงนี้มีแต่คนนับนิ้วมือวันนี้ ยี่สิบหก พรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ศุกร์ที่ สามสิบ กันยาวันที่ทุกคนรอคอย ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำตัดสินประเด็น แปด ปีนายกตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าแปด และมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ ตามที่ฝ่ายค้านร้องขอให้ตีความคุณเปลวบอกว่าแต่สำหรับผมวันที่รอคอยก็คือวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยาตอนตีหนึ่งครึ่งมีนัดเดทกับทีมสาวๆไทยที่จะส่งยิ้มหวานและสบตากันจากโปแลนด์ในรายการศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกตบสาวตุรกีไปร้องไห้หงิงหงิงไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยาพุธนี้เล็กพริกขี้หนูสาวไทยจะระเบิดฟอร์มกับทีมโปแลนด์เป็นนัดที่สองถ้าโลกไม่แตกยังไงยังไงต้องรอจนถึงสว่างคาตาผมก็จะรอไทยดับอหังการตุรกีอันดับหกของโลกเขย่าวงการนักตบไม่ปานรัสเซียเอานิวเคลียร์ใส่พานถวายอเมริกาสักลูกส่วนวันที่ สามสิบ กันยาผมไม่ได้มีอาชีพหาแดกทางปลุกปั่นกวนเมืองผมจึงเฉยๆในความเป็นสังคมชาติทุกคดีความต้องมีสถาบันตุลาการเป็นที่ชี้ขาดและในความเป็นอารยชนอารยชาติเมื่อคำตัดสินชี้ขาดออกมาแล้วทุกคนแม้ไม่เห็นด้วยแต่ต้องยอมรับและปฏิบัติตามไม่อย่างนั้นสังคมชาติจะเป็นสังคมอนารยะป่าเถื่อนใช้กำลังใช้อาวุธเข้าใส่กันไม่ต่างสัตว์เดรัจฉานเอะอะก็รวมฝูงเข้าฟัดกันกัดกันยุติปัญหาและก็ไม่เคยยุติได้เป็นล้านล้านปีสัตว์เดรัจฉานสันดานตราบปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่กรณี ยี่สิบสี่ สิงหาหกห้า นับเป็น แปด ปีของอายุในตำแหน่งนายกตามมาตรา หนึ่งห้าแปด และมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ หรือไม่นั่นก็เช่นกัน นั่นก็เช่นกันนะครับสามสิบกันยาศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ขาดมติออกมาอย่างไรทุกคนต้องยอมรับตามนั้นศาลว่าครบแปดปีแล้วพลเอกประยุทธ์ก็พ้นตำแหน่งไป ถ้าว่ายังไม่ครบต้องถึงวันนั้นปีนั้นจึงจะครบพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ไปจนครบเทอม ครบเทอมแล้วยังไปต่อได้ถ้าท่านอยากไปท่านก็ไปสมัครรับเลือกตั้งตามระบบรัฐสภาอย่างตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ง่ายๆอย่างนี้ทุกอย่างตามกฎตามกติกาไม่เห็นมีปัญหาตรงไหน ที่มีก็พวกไอ้บ้าต้องการเข้ามามีอำนาจโกงบ้านกินเมืองกับพวกสมประโยชน์กับรัฐบาลโกงบ้านกินเมืองนั่นแหละที่ตอนนี้พยองไปถึงขั้นจะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมืองให้เป็นระบบสาธารณรัฐโดยต้องการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ทิ้งไป ไม่เฉพาะพวกคนรุ่นใหม่หรอกไอ้รุ่นเก่าหัวงอกหัวดำตั้งแต่ระดับศาสตราจารย์ลงไปถึงพวกรับจ้างระรานไร้สมองคิด รวมถึงพวกหากินกับสังคม เสแสร้งเป็นคนดีบ้าง อ้างตัวเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาชนบ้าง ทำตัวเป็นกูรูใช้น้ำลายสร้างชาติในอากาศแลกเงินอุดหนุนบ้าง เบื้องหลัง ไม่ต่างหนอนในถังขี้สร้างภาพเป็นคนดีต่อสู้เพื่อสังคมแลกเงินจ้างจากนอกชาติบ้าง บางรัฐบาลสันหลังหวะก็กลัวพวกนี้จะออกมาถลกหนังโจมตีก็ให้ข้าวกินเรียกกันสวยๆว่าเงินอุดหนุนบ้างเงินทำโครงการบ้างเงินวิจัยบ้างต่างๆนานาพวกนี้ทำตัวเป็นนักตรวจสอบสังคมชอบตะโกนเงินภาษีกูขณะเดียวกันพวกมันไม่ยอมเสียภาษีเลยสักบาทไม่เชื่อลองไปถามแก๊ง เอ็น จี โอ ดูก็ได้รัฐบาลจะออกหมายจัดระเบียบให้ต้องแจ้งที่มาของแหล่งรายได้ก็ออกมาต้านกันเหย่งเหย่ง เป็นคนดีคนเสียสละเพื่อสังคม ไงกลัวการเสียภาษีทั้งที่ตรวจสอบเข้าไปทั่วแต่กับตัวเองแค่เขาให้แจ้งแหล่งที่มาของเงินโอ้ยรัฐบาลควบคุมประชาชนขึ้นมาทันที เป็นการปิดปากประชาชนคนดีที่หาแดกกับการรับจ้างชังชาติล้มรัฐบาลและไล่นายกประยุทธ์ว่างั้นเถอะ ต้องเอาระบอบทักษิณกลับมาเพราะโกงแล้วเอามาแบ่งกันแดกนั่นไง ส่วนประยุทธ์เป็นรัฐบาลไม่ยอมศิโรราบกราบตีนพวก เอ็น จี โอ ที่เคยได้กินได้แดกจากรัฐบาลก่อนๆจนชินตอนนี้เลยอดอยากปากแห้งแหล่งให้ฝังกินเหลืออยู่ไม่กี่แหล่งทั้งโซรอส ซี ไอ เอ ที่จ่ายคล่องให้งานล่มชาติล้มสถาบันผ่านองค์กรบังหน้าในชื่อต่างๆตอนนี้ก็ไฟตันน้ำมันช็อตฉะนั้นการร่วมกันกำจัดพลเอกประยุทธ์ให้พ้นไปจากเส้นทางการเมืองแล้วเอาระบอบทักษิณกลับมาเร็วได้เท่าไหร่ ผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้ด้วยกันเร็วเท่านั้น เพราะเหตุนี้จึงมีขบวนการออกมาพูดจาเชิงข่มขู่ศาลรัฐธรรมนูญไม่เว้นแต่ละวัน อย่างเมื่อวาน ผมอ่านข่าวที่คนกันเองนายพิภพธงชัยสายเลือด เอ็น จี โอ นั่นแหละน่าจะพอได้แล้วแต่ยังหอบสังขารขึ้นเวที วันที่ สามสิบ กันยาอันนี้คุณเปลวยกยกขึ้นมานะครับ บอกว่าวันที่ สามสิบ กันยาขอเตือนศาลรัฐธรรมนูญอย่าทำเหมือนตอนคดีซุกหุ้นนายทักษิณกระบวนการยุติธรรมทำให้เกิดปัญหาทำให้นักการเมืองเป็นนักการเมืองเลวหรือดีอยู่ที่กระบวนการยุติธรรม ขอให้ศาลดำรงความยุติธรรม รู้ว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาจากประยุทธ์ด้วยไม่อย่างนั้นจะให้นายมีชัยเขียนเรื่องแปดปีได้อย่างไร บ้านเมืองถ้าไม่มีการปฏิรูปเป็นของชนชั้นนำวันนี้ที่คุณประยุทธ์ไม่ปฏิรูปประเทศบ้านเมืองเลยกลายเป็นของคุณประยุทธ์ขอเตือนว่าอันตรายทั้งประยุทธ์และคณะทหารที่คุณประยุทธ์พยายามทำคือให้สามปอสามัคคีกันไว้แต่กันไม่ได้โดยสามปอก็มีตัวอย่างมาแล้วกับสามทรราชถนอมประภาสนรงค์ขอเตือนสามปอต้องหยุดด้วยนะครับคุณพิภพนะครับก็ยังยกนะของท่านอาจารย์ป่วยขึ้นมาบอกว่าดร.ป่วยอึ้งภากรเคยเขียนหนังสือจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนท่านบอกว่าหากทำตามนี้ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรือง เสียดายดร.ป่วยไม่มีโอกาสได้ทำงานเช่นเดียวกับข้อเสนอของนายประเวศวสีราษฎรอาวุโสที่เสนอเรื่องสามเหลี่ยมขยื่นภูเขานะครับคุณเปลวสีเงินนะครับหลังจากที่ยกบทความของคุณพิภพธงชัยขึ้นมาแล้วนะครับคุณเปลวก็บอกว่าอยากบอกคุณพิภพด้วยรัก เตือนสังขารตัวเองเถอะไม่ต้องไปเตือนศาลท่านหรอก เดี๋ยวนี้ถึงขั้นไม่แยกแยะชั่วดีผิดถูกไม่เกี่ยงกระทั่งเวทีและอุดมการณ์ ชีวิตตกต่ำไปถึงขั้นนั้นแล้วเชียวหรือคุณไปเอาตรรกะส้นเกือกนี้มาจากไหนว่ากระบวนการยุติธรรมทำให้เกิดปัญหา ทำให้นักการเมืองเป็นนักการเมืองเลวหรือดี และที่ว่า รู้ว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาจากประยุทธ์ด้วยไม่อย่างนั้นจะให้นายมีชัยเขียนเรื่องแปดปีได้อย่างไรนั้นคุณเปลวบอกว่าเท่าร้างเวทีแล้วพูดจาเลอะเลือนนะ ใครจะรู้ว่ามีรัฐธรรมนูญแล้วพลเอกประยุทธ์จะลงการเมืองต่อหรือไม่ ต่อให้เจ้าตัวคือพลเอกประยุทธ์รู้ก็เหอะ แล้วพลเอกประยุทธ์ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าจะได้รับเลือกเป็นนายก ถ้าพลเอกประยุทธ์มั่นใจว่าประชาชนจะเลือกท่านตลอดไป แล้วจะโง่ให้คุณมีชัยเขียนล็อกไว้แค่แปดปีทำไม สู้ไม่ต้องกำหนดว่ากี่ปีไม่ดีกว่าหรือ ให้ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนจะเลือกใครในระบบเลือกตั้งซึ่งความจริงก็ควรเป็นเช่นนั้น การเป็นนายกในระบบสามอำนาจสูงสุด ซึ่งไม่ใช่ระบบประธานาธิบดี ไม่เห็นจำเป็นต้องไปกำหนดว่าเป็นนายกได้กี่ปีจะกี่ปีมันก็อยู่ที่ผลงานและประชาชนเขาต้องการเลือกใครตามระบบเลือกตั้ง ฉะนั้นที่คนพิภพที่คุณพิภพพูดทำนองว่าพลเอกประยุทธ์ให้คุณมีชัยเขียนไว้แปดปีด้วยหวังครองอำนาจครองประเทศนั้นก็เช่นกัน เราก็เท่ามีห้านิ้วครบด้วยกันดีอยู่แล้ว ฉะไหนปล่อยให้โรคขี้เรื้อนกุดถังกินนิ้วจนกุดเหลือสามนิ้วล่ะ ไม่อายอดีตตัวเองบ้างหรือ ยิ่งไปยกด็อกเตอร์ป่วยด็อกเตอร์ประเวศวสีเจ้าของทฤษฎีสามเหลี่ยมขยื่นภูเขาอะไรนั้นมาอ้าง ด็อกเตอร์ป่วยนั้นเป็นที่ประจักษ์ท่านวางระบบการเงินการคลังเป็นรากฐานประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ ประโยชน์ตัวท่านไม่เอาประโยชน์ประชาธิปไตยเผด็จการท่านก็ไม่สนเพื่อระบบประเทศก้าวหน้าพัฒนาเป็นสากลและเพื่อชาติเพื่อประชาชนเท่านั้นท่านจึงไม่เลือกฝ่ายใครทำเพื่อชาติท่านยินดีทำกับคนนั้น จึงเห็นท่านทำงานกับรัฐบาลเผด็จการจอมพลสฤษดิ์อย่าไปดึงท่านมาโหนกับเรื่องแปดปีเลยคนโหนนั่นแหละจะอับปรี ส่วนด็อกเตอร์ประเวศใครตั้งให้เป็นอราษฎรอาวุโสผมไม่ทราบ ทราบแต่ว่าตอนรุ่งรุ่งท่านเป็นหัวเรือตั้งองค์กรทางสังคม ได้เงินสนับสนุนรายปีจากรัฐเยอะแยะ และท่านก็สามเหลี่ยมขยื่นภูเขามา สามถึงสี่สิบ ปีแล้วมั้ง มีแก๊งหมอขาประจำเป็นสาวกถาวรเป็นแอ่งกินแอ่งนอนของพวก เอ็น จี โอ มาตลอด ขยื่นการกินการอยู่ในหมู่คนดีเพื่อสังคมพอจะเห็น แต่ไอ้ที่จะขยื่นภูเขาอะไรนั่น เมื่อไหร่หมอประเวศจะขยื่นภูเขาทองไปไว้บนยอดเขาใหญ่แล้วขยื่นเขาใหญ่มาวางไว้ตรงภูเขาทองในกรุงเทพสักทีล่ะ คุณเปลวบอกว่าเอาละมั้งเลอะมาผมก็พลอยเลอะไปตามประสาสังคมไทยวันนี้ เขาไม่ต้องการเหตุผลไม่ต้องการอะไรใช่อะไรไม่ใช่กันแล้ว เน้นแต่ความตรงใจตรงประโยชน์กูเป็นที่ตั้ง ไล่ประยุทธ์ไป เอาทักษิณสามนิ้วมาจะได้ปฏิรูปแบบปฏิวัติถอนรากถอนโคนเปลี่ยนประเทศไทยกันคล่องๆเว้ากันซื่อๆไม่ต้องอ้อมค้อม นี่คือเป้าหมายฝ่ายโจราธิปไตย ถ้าเอาประยุทธ์ลงไม่ได้ พวกกูตั้งแต่นายหญิงนายใหญ่อีนายน้อย ก็คงต้องลื่นไถลต่อไปตามเดิมนะครับนั่นก็คือคอลัมน์คนปลายซอยโดยคุณเปลวสีเงินครับคุณผู้ชม